โอ้ยเย็นอะไรดีนะ วันนี้เบื่อจังเลยอ่ะ คุณพี่สาวก็ไม่ค่อยจะมียาคงอยู่เท่าไหร่เลย โอ้ย ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ เบื่อจังเลย ติงติง โยกไปก็โยกมา โยกไปโยกมา โอ้ นั่นอะไรอ่ะ ตัวเขียวๆอะไรอ่ะ เฮ้ย ไปดูหน่อยสินั่นมันตัวอะไรเขียวๆอ่ะเพิ่งเห็นอ่ะ อะไรอ่ะ เอเลี่ยนคอจูม โอ้ เขาแจกของอ่ะ TwilightDaycare แจกของอีกแล้วว้าวสุดยอด ไหนๆได้มาแล้วก็ลองใส่ฉันหน่อยดีไหม ลองใส่ฉันหน่อยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เขียว เขียวอือเยย เป็นมนุษย์ต่างดาวเฮ้ย นี่ต้องถือฉานหายานแว่หรือเปล่า <laughs> โอ้ นั่นใครอ่ะ เอ๊ะหวัดดี หวัดดีนี่กายเนี่ยขอคุยด้วยหน่อยสิ
Hi friend, my name's Adley. Me and my dad are looking for friends who can help me give gifts all around the city. Will you help us? We'll give you a fun reward if you do.
โอ้ เพื่อนคงนี้ชื่อว่าแอดยี่เหรอ แอดยี่มากับคุณพ่อ แล้วก็มาหาคนที่จะช่วย หาของขวัญ โอ้ เขาอยากให้เราช่วยอย่างนั้นเหรอ แล้วก็จะมีของตอบแทนให้ด้วย เอ้ย อยากได้ของอ่ะ จะมีของสนุกสนุกให้สินะ เอาเย้ยเราอยากจะช่วยเขาแน่นอน ใช่ เราจะช่วยเธอนะแอดยี่
Yes, a gift-giving mission. Okay, here's the plan. For every 5 gifts you give me, we'll share with you a mystery box. Once you successfully delivered all gifts, we want to give you this A for Adley Christmas workshop cart.
โอ้ แอดยี่บอกว่า จะให้ของขวัญกับเราทุกๆครั้งที่เราหาของให้เขาได้ให้ยังหรอ โอ้ เป็น mystery box โอ้ แล้วพอเราหาได้ครบทุกอย่างเนี่ยนะ เขาก็จะให้การคริสต์มาสเวิร์กช็อปกับเราด้วย น่าสนใจจัง เอาเลยแอดยี่ เราจะช่วยเธอเอง โอ้ มีของตั้ง25ชิ้นเลย โอ้เยอะมากๆเลยนะ เอาเลยเราไว้เริ่มตามหากันเยอะดีกว่า ของจะอยู่ในนี้ใช่ไหมอ่ะ แอดยี่รอกล่องนะคุณพ่อรอกล่องนะแล้วเราจะไปช่วยตามหาเอง นี่ไปเลย โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นอะไรอ่ะ ใครอ่ะมีรูปกล่องของขวัญอยู่ข้างบนหัวด้วยเขาอาจจะรู้อะไรก็ได้นะเกี่ยวกับของขวัญอ่ะไหน โอ้เขาเป็นคนที่เก็บของขวัญไว้นี่เอง โอ้โอเคเลยงั้นเป้าหมายก็คือเราต้องตามหาคนที่มีกล่องของขวัญอยู่บนหัว อย่างนั้นสินะ ในนี้มีอีกไหมอ่ะเฮ้ยนั่นเจออีกแล้วอ่ะมีคงแล้วนนขอของขวัญได้ครับ เย้ได้ชิ้นที่ช่องแล้ว ว้าวว้าว ช่วยยอดไปเลย นี่เราจะพลาดไม่ได้เราต้องใช้สายตาที่ดีขั้นสุดยอดไปเลย ทางนั้นเราเห็นแล้วนะเราเห็นแล้วคุณกระต่ายคุณคงที่มีหูกระต่ายอยู่นี่ นี่เหรอไหนขอของหน่อย เย้ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกเหมือนจะหิวนมขึ้นมาเลยอ่ะขอไปหานมก่อนนะ ขอไปชงนมกินก่อนนะหิวอ่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้องไง เนี่ยชงนมมาชงนมโอ้คุณพี่ยังก็ไม่อยู่ไปไหนกังหมกก็ไม่อยู่มาชงนมเองอ่ะ โอ้ย ไงรีบกินแล้วก็รีบไปหาของต่อยว่ะของมีเยอะมากเลยอ่ะจะเดี๋ยวจะหาหมดไหมวันนี้อ่ะแอดดี้ทำไมของเยอะจังอ่ะ เฮ้ย เราอยากได้ของขวัญอ่ะเราก็ลองช่วยแอดดี้สินะเนี่ยเห็นเต็มเลยโอ้ตรงนี้มีหลายคนมากเลย ไหนๆคุณพี่เฉาคุณพี่เฉาเป็นกวางเรนเดียร์หรอขอหน่อยสิ เย้ได้มาอีกอันแล้วโอ้ยตรงนี้มีหลายคนเลยโอ้ยพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะต้องได้ของเยอะๆเลยเนี่ยขอของหน่อยค่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เป็น fairy แอดดี้ costume โอ้เป็นชุดเหรอเอ้ยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะเรายังชอบชุดอันนี้อยู่เลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะปวดห้องน้ำจังแต่ว่าคุยกับคุณลุงคงนี้ก่อนนะคุณลุงขอของหน่อยค่ะ เย้ขอบคุณนะโอ้ยต้องรีบไปห้องน้ำแล้วอ่ะรู้สึกเหมือนอึจะยาดเลยโอ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วโอ้ยโอ้ยปวดท้องแง้วปวดท้องแง้ว ห้องน้ำ โอ้ยเกือบไปแง่เกือบเอาชีวิตไม่ยอดแง้ว โอ้ เฮ้ยแอดดี้แล้วออกไปหาข้างนอกก่อนนะเดี๋ยวมานะ โอ้ยออกมาข้างนอกมันจะช้าต้องขึ้นเข็นยศแยะคนยศเข็นนะ เฮ้ย เดี๋ยวแอดยี่ให้รถมาหรอเอาขับเยอะอ่ะเอาขับไม่ได้ต้องให้พี่เลี้ยงขับให้สินะไม่มีใบขับขี่อ่ะโอ้ยเสียดายจังเลย โอ้ นี่ไง โอ้ยรถครั้งนี้เราขับได้ โอ้ยเยี่ยมไปเลย เยี่ยม ไงถึงแม้ว่าหูมันจะเลยออกมาก็เตือนนะแต่มันก็ขับได้เหมือนกันนะไปเลย เฮ้ยนั่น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  พี่เช้า พี่เช้าขอของขวัญหน่อยค่ะ เย้ได้มาอีกกล่องแล้ว โอ้ยตรงนั้นก็มี นี่ เย้ เอาอีกเอาอีกมีตรงไหนอีกไหมนะ โอ้ตรงนั้นมีคนอยู่ด้วยใช่หรือเปล่าอ่ะ โอ้คุณพี่สาวเอลชาหรือเปล่าแต่งตัวแบบนี้ ขอของหน่อยครับ เย้โอ้ยตรงนี้ก็มี สวัสดีค่ะขอของหน่อยค่ะ แตนแตนวู้ได้เมีย เอดีแบ สุดยอด โอ้ยตรงนั้นเจออีกแล้วอ่ะใครอ่ะทำไมแต่งตัวประหลาดจังเลย เขาเป็นหมีเหรอ เอ๊ะไม่ใช่สิเขาเป็นหนูใช่ไหมอ่ะทำไมมีสามหน้าอ่างง ขอของหน่อยครับ เย้ได้ของมาแล้ว โอ้ยขับรถช้าจังเลยอ่ะไม่ชิ่งเลยอ่ะ โอ้ยโอ้มีคนอยู่ตรงนี้ใหญ่คงเลยโอ้ยแต่ชักหิวแล้วเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกินอ่ะขอเก็บของคงนี้ก่อนโอ้ยคุณลุงเป็นนักร้องเหรอเป็นนักร้องอ่ะขอของหน่อยชี้ขอลายเซ็นด้วยได้ไหมอ่ะ <laughs> เฮ้ยเขาเป็นนักร้องต้องเป็นคงดังแน่เลย โอ้ยรถช้ายังเลยวันนี้จะได้ไปกินข้าวกินนมไหมเนี่ย ฮ่า ฮ่า ชักจะเหนื่อยแล้วนะ เฮ้ยได้13ชิ้นแล้ว โอ้ยคุณลุงคนนี้อ่ะคุณพี่คนนี้เป็นราชาเหรอ ชิบชีเย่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  โอ้ยเหนื่อยอ่ะโอ้ยพักก่อนแวะมากินข้าวกินนมที่นี่ก่อนดีกว่าหิว ไม่ไหวเลยหิวมากเลยโอ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วขอกินนมขอชงนมก่อนขอชงนมหน่อย โอ้ยหิวหิวมากเลยอ่ะ เอ้ยตามหาไปทั่วเมืองเลย นี่เอาข้าวด้วยเอาข้าวด้วยเย่เย่ไปหาที่นั่งกล่อง ไปหาที่นั่งกล่องดีกว่า นี่มีตรงไหนให้นั่งกินข้าวบ้างไหมอ่ะโอ้นี่ไง ขอแวะกินข้าวก่อนนะหิวมากเลย นี่กินข้าวนะกินข้าวงำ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  กินนมด้วย เงาวูวูวู เฮ้ยโอ้ยเหนียวตัวจังเลย อยากอาบน้ำมาแต่ไม่มีพี่คงไหนโอ้ยอยทำไงจีอ่ะเรามานอนยอพี่สาวมาอาบน้ำให้ฉันหน่อยนี่ไหม นั่นนะนั่นยอคุณพี่สาวมา เฮียเย็นชายยอดีกว่า แล้วคุณพี่สาวต้องมาแน่ๆเลย